ยี่สิบหกกับสามสิบเอ็ดครับร้อยห้าสิบเก้า ร้อยหกสิบแปด โอ้โห
วันนี้มีทั้งสีตรังกับดาวสีตรังนะครับมาดูดาวสีตรังกันก่อนครับโอ้โหยิงต่อยแล้วก็ดีวันดีคืนจริงๆครับมาฮาฟาดิลี่
ดูการออกอาวุธ แล้วต้นๆดูทักษะการใช้หมัดนะครับ แม่ของเรากว่าจะเครื่องร้อนนี่ต้องโดนเผาหัวซะก่อน
โอ้โหล็อกคอคีบได้ครับตีครับมาฮาดาวสีตรังก็สู้ครับวงใน ของชอบของ สองคู่นี้เราเจอกันไปทั้งหมดหกนับแล้วนะครับคุณเชื้อชายครับคู่นี้ยังไม่รู้ยังไงครับ
โอ้โห <laughs> ช่วยติ๊กไว้ด้วยนะครับแฟนๆหน้าจอช่องแปดครับ นี่คือเกมกีฬาล้วนๆครับเปิดด้วยนะครับ
ปักศอกเข้าไปครับดาวสีตรังสวยครับ
เอาครับต้องเล่นของมีคมแล้วครับ รู้กิตติศัพท์ดีครับมาบ่อยได้สีตรัง โอ้โหมาหาดูระบบป้องกันตัวครับยื่นซ้ายไปหน้าหน้าแล้ว ขวานี่ขวางกระโดงคางนะครับ นี่การป้องกันหมัดครับทักษะ แล้วดูครับต่อยกันไม่มีหยุดเลยนะครับ
การเป็นแบบลักษณะแบบกันไกลกันไกลเลยครับ
อ่าครับ
โอ้โห
ดูครับมาแลกกันหน้าผู้บรรยายนะครับโปกปากโปกปากครับอ้าวครับไม่มีถอยนะครับนักมวยดังๆเยอะนะครับหนึ่งในนั้นก็คือ อดีตยอดมวยนะครับพุทธล้อเหล็กครับ โอ้โหปักศอกฟันไปเรื่อยต่อยหน้าต่อยท้องครับ อ่าครับมาเป็นชุดๆครับ ไม่หนีไม่ถอยทีบหน้าอีกต่างหากครับ เหนียวคออีกแล้วแล้วครับคู่นี้ โอ้โหดูต่อยกันครับ ประเภทคุณประหยัดไม่มีครับที่
โอ้โหเจอใบหน้าสลับลำตัวเอาละครับขึ้นบนบ้างครับ
เอาครับไม่
ตอนนี้ใส่กันแหลกใส่กันยับจริงๆเอาแล้วครับหมัดมาเลยครับมาฮาฟาดิลี่
โอ้ฉีดวัคซีนหรือยังครับ อ่าครับบนเวทีว่ากันต่อครับโอ้โหแต่ละคู่วันนี้ แม่ถ้าผอมแห้งแรงน้อยพักผ่อนน้อยนี่ผู้บรรยายไปก่อนนักมวยแล้วครับ
แต่ลูกนี้เสียหลักล้มลงไปครับมาฮา
แม่ดูร่างกายดูการเปิดเกมของมาฮาครับ
โอ้ใบหน้าสลับลำตัวโดนนะครับว่าจะรับเยอะเกินเลยครับมีปัญหาที่เบ้าตาหรือเปล่าครับทางด้านของดาวสีตรังครับ
โอ้ย ก็มีนะครับเป็นผู้รับอย่างนี้ก็มีแน่นะครับ
บริเวณตาขวา
นี่กำปั้นนะครับไม่ใช่สตังค์ครับอย่าไปรับครับ นั่นแหละครับต่อยไปหลับตาไปนะครับออกแล้วละครับ ไปตั้งกำแพงบล็อกอย่างนี้ยังไงก็ต่อยทะลุครับ ยกกาดสูงๆก็ต่อยลำตัวครับทางด้านของมาฮา โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งเปล่งจริงครับเด็กคนนี้
และขยันเหลือเกินครับมาฮาฟาดิลี่ครับ หมัดนี่โอ้โหออกมา สี่ห้า ชุดครับ สี่ห้า หมัด
แม่หน้าตายังกระตุกกระตาครับแต่ว่าดูพลังกำปั้นครับเอาครับดาวตรังก็สู้เหมือนกันครับ กัดฟันแรกแล้วครับ จากดาวตรังเป็นดาวสีตรัง
จริงๆครับโอ้โหแล้วดูหมัดชุดของมาฮาครับคืนเลยครับ
อ้าว โอ้โห หมัดล้วนๆครับทั้งคู่หมัดล้วนๆจะดึงศอกเมืองหมูย่างอ่ะฮุกซ้าย ทำไว้ดันหน้าไปต่อยครับเบ้าตา
โอ้โหเจอหมัดของมาฮาเข้าไปครับ
อุ้ย โอ้โหไม่มีรายการไหนโหดเท่ารายการนี้แล้วครับทางช่องแปด นี่เขาต่อยกันจริงนะครับไม่ใช่เขียน
ครับจิ้มลำตัวมาหาจิ้มคืนโอ้โหดูครับทั้งศอกทั้งหมัดครับตอนนี้ไม่มีแข้งเลยครับมาจากกระมุดดาวศรีตรัง
โอ้ดาวศรีตรังก็มาดีเกินคาดนะครับ ร่างกายดูเหมือนจะเริ่มเข้าที่แล้วครับอ้าวดันสู้ดันเสียบ ดาวตังแถบขวามาหาแถบซ้าย อ่าครับ
เล่นงานลำตัวเลยครับ สลับกับฟันศอกครับดาวศรีตรัง
ใส่ไปข้างหน้าอย่างเดียวครับ ก็มาดีครับเอา มาหาคืนไปดาวศรีตรังตั้งศอก
แดง